หน้าก่อนเพื่อนถามว่าเมื่อใดบริจาคเดี๋ยวบวชบ่
นี่บ่
เอาขัดสมมติว่าค่ายมวยเสร็จเรียบร้อยสิมาซ้อมอยู่นี่บ่เนี่ย
โอ้ย
บ่ซ้อมอยู่บ้าน
เบิ่ง ซ้อมอยู่นี่อยู่ใกล้นี่
อยู่ไส
ก็อนุชาอยู่ใกล้สวนหลวง
เป็นนั่นคือศึกออกมาในเออน้องพ่อ <laughs> หนีวัดออกมาบ่ได้บวชได้จักมื้อ
บวชได้7 มื้อ
บวช7 วัน
บนไว้ 7 มื้อครับ
บวชบนแก้บนไป7วัน
ครับผม
รถพระธรรมนี่เขาในศึกในใจหน่อยวะมีรถ
มี
พระธรรมวะซึ่งจังหน่อยวะ
ครับผมมีอยู่ครับ
แต่ถามจริงนะครับรุ่นราวครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
สมัยนั้นผมบอกคำเลยว่าผมเคยชกกันนะครับวิ่งหนีผมรอบเวทีแล้วสรุปว่าใครชนะบอกไป
ผมชนะครับ
ครับเพราะว่าเขาเตะผมแล้วก็วิ่งครับผมเตะปุ๊บ
ยกห้าผมต้องวิ่งครับชนะแล้วครับ
แล้วก็วิ่งครับผมย่านผมหลายตะกี้สมัยนั้นตรงมาแทนเนาะแต่ว่ารู้โตอยู่
แมน แมน
ผมต่อให้น้ำหนักให้ครับผม2 ปอนด์ เตะพอสับศอกผมเห็นเลือดผมออกปุ๊บนี่วิ่งรอบเวทีเลยย่านผมไหล
อ่ะดูก็รู้ว่าใครหุ่นดีอะ
ใครหุ่นดีกว่านะครับเป็นไหมกล้ามท้องผมเป็นลูกเลยไหนดูกล้ามท้อง
ไม่เห็นมีเลยเนาะ
โอ้โห
ไม่เห็นมีเลย
เราหมดไม่ร่างกายดีครับเนี่ย เริ่มป่องเหมือนกันแล้วนะครับผมเอาคิดว่าย่ำเลยจะเปิดจานประมาณเดือนเนี่ย
<laughs> ประมาณเดือนหน้าครับ
เดือนหน้า
อาจจะเปิดว่า
น่าจะ
อาจจะบ่เป็นทางการ อาจจะเปิดรอเวทีมวยมาประมาณวันที่10 ธันวา
ที่10 ธันวาน่าจะปีใหม่แล้วพูดถึงคร่าวๆเนาะ
ครับ
แล้วมีไผมานอนเป่าวะ
ยังไม่มีครับว่าจะเอาวันฉลองมาอยู่เลย
ยังไม่มี ก็น่าจะได้นะบรรยากาศก็ดีก็น่าจะนั่งเป๊กเหล้าเป๊กเบียร์น่าจะแจ่มอยู่นะครับแต่พูดถึงผมชอบบรรยากาศนะครับบรรยากาศติดถนนด้วย ติดถนนติดยังก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ
นี่ตรงนี้ก็มีร้านบาร์ครับ ตรงนี้มันจะมีเด็กเอ็น 4-5 คน
สวัสดีครับ
มีเด็กเอ็น 4-5 คนนิ่งๆ
ข้างหน้าก็รีสอร์ทพอดีครับ
เอาอันนี้รีสอร์ทพักผ่อนหมดเนี่ย
ครับผม
แมน
ชั่วโมง300
300ครับมีรีสอร์ทด้วยนะครับผม พูดถึงแล้วพวกต่างชาติมาอยู่กันอยู่ไหนเนาะ
อยู่ได้
นอกจากเนาะมาซ้อมมายังเลยกับพักเนาะ ว่าแก้วเอาขอให้จอมโหดมีลูกค้าเยอะๆนะผมขอให้มีลูกค้าสักวันเดือนหนึ่งต้อง20-30 คนนะอาจารย์เด้อ
ครับผมสาธุครับ
อันนี้กับมูครับขอให้ชนะทุกคนไหนได้เนี่ย
11ครับ
ครับผมโอโลโน่นะครับเนี่ยขอให้โอโลโน่ชนะขออันนี้น้องชาย
สถานฟ้า
อันนี้สตาร์ฟ้านะครับผมนะเพิ่งศึกออกมาเดี๋ยวเอาหน้าไปรับเขามาก
ไปเบิดแล้วเอา
โชคดีโชคดีจ้ะ มันเขี้ยวครับผมไฟสุดท้ายนะครับผมนะไฟสุดท้ายที่ว่าไฟล่ำลากันจะไม่ชกกันน่ะ ตอนผมได้นับแล้วทำไมถึงเอานี่ผมฮะ
ว่า ผมคนดีกว่าคนเขาอื่นนะครับ
โอ้โหกล้ามแต่ละคน
โอ้ย
ว้าโต มึงขาดเนี่ยมือเดียวอะไรเนี่ยตาสมีนึงโอ้บอลอะไรกันครับอะไร นะครับก็ไล่ๆกันนะครับผมมาเดี๋ยวมา มานะ ตาลูกได้ตัวเองไปไหน ไป